ผลาญ บทที่ 167 ร่างสูงใหญ่เดินออกมาจากเงามืดด้านหลัง หยุดนิ่งมองดูร่างบอบบางที่กำลังสั่นสะท้าน ผ่านไปพักใหญ่จึงโอบกอดร่างนั้นไว้ในอ้อมแขน ไออุ่นที่เปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตอันไร้ขอบเขตช่วยปลอบประโลมหัวใจของเจียงหรวนให้เต้นช้าลง ประหนึ่งเป็นที่หลบภัยแสนอบอุ่น ท่ามกลางเหมันอันหนาวเหน็บ ให้แก่นกน้อยที่กำลังหลงทาง ท่านพี่ ข้าเสียใจ เสียใจเหลือเกิน น้ำเสียงของหญิงสาวในยามนี้ ฟังดูอ่อนล้าและเจ็บปวดยิ่งนัก เซียวเสาถอนหายใจ จ้องมองหญิงสาวในอ้อมแขน เมื่อครู่เขายืนรออยู่นอกสวน มิได้เข้าไปก็จริง แต่ก็รู้ดีว่าด้านในสวนเกิดเรื่องใดขึ้น ชายหนุ่มได้แต่ลูบหลังเจียงหรวนอย่างปลอบโยน ใจของนางค่อยสงบลง เมื่อคืนสติก็ครุ่นคิดได้ลึกซึ้งมากขึ้น ยามมีชีวิตครั้งก่อน นางเป็นคนส่งเพ่ยเอ๋อให้ไปจื่อฝากฝังให้สาวใช้ พาเพ่ยเอ๋อหนีภัย แต่ท้ายที่สุดลูกชายของนางก็ตกอยู่ในมือหลี่ต้ง อาจเป็นเพราะไปจื่อส่งเพ่ยเอ๋อให้เจียงสู้สู้ตั้งแต่แรก หรืออาจเป็นเพราะไปจื่อมิได้หนีออกไปไหน ดังที่แซงทำ ไม่ว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไร นางก็คงไม่มีวันได้รู้คำตอบ เรื่องนี้กลายเป็นหนามแหลมทิ่มแทงใจเจียงหรวนในทันใด จะใช่ไปจือหรือไม่ที่ส่งเพ่ยเอ๋อไปสู่จุดจบ ถ้าใช่ เจียงหรวนรู้สึกขมฝาดในลำคอ นางผละออกจากอ้อมกอดอบอุ่น เซียวเสาเห็นดังนั้นจึงเอ่ยปาก พรุ่งนี้เจ้าเข้าวังได้หรือไม่ เสวียนเพ่ยอยากพบเจ้า ทำไมหรือ เหมือนว่าเขามีบางเรื่องที่อยากจะพูดกับเจ้า เซียวเสานิ่งไปครู่หนึ่ง อีกอย่างตัวเจ้าเองก็ไม่ได้เข้าวังนานแล้ว เจียงหรวนเย็นว่าไปทั้งใจ เสวียนเพ่ยมีเรื่องจะพูดกับนางหรือ แต่ตอนนี้นางกับเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน หรือว่า ไม่ต้องกังวล เซียวเสาเอ่ยปอบ ไปพบเจ้าเด็กนั่น แล้วก็จะได้รู้เอง วางใจเถิด ไม่ว่าอย่างไร ข้าก็จะปกป้องเจ้าไม่ห่างแน่ เจียงหรวนเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ยิ้มน้อยๆอย่างขอบคุณ ท่านมักจะปกป้องข้าเสมอ ไม่ว่าข้าจะถูกหรือผิด ไม่กลัวจะถูกข้าหลอกใช้หรือ ฟังแล้วเซียวเสาถึงกับเงยหน้าหัวเราะ ส่งเสียงดังลั่นห้อง ฮ่าฮ่าฮ่า ภรรยา เห็นหน้าข้าดุอย่างนี้ แท้จริงแล้วข้าไม่ใช่คนฉลาดนักหรอก นี่ ข้ามีความลับจะบอกเจ้า ชายหนุ่มก้มหน้าลง กระซิบแนบใบหูนุ่ม ตอนนี้คือโอกาสทองของเจ้าแล้ว หลอกใช้ข้าเลย ล่อลวงให้ข้าหัวหมุน บอกลอกให้หมดตัว ข้าโง่งมนัก ข้าไม่มีปัญญาไปฟ้องร้องได้หรอก กล่าวจบ คนไม่ฉลาดก็ขยิบตาให้ก่อนจะเดินผ่าไป ทิ้งให้คนฉลาดยืนอึ้งอยู่กับที่ เช้าวันใหม่ หิมะที่ตกทั้งคืน ปกคลุมให้พื้นที่กลายเป็นสีขาวสะอาดตา จนมองไม่เห็นร่องรอยเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นในยามค่ำคืน ไม่ไกลจากจวนอ๋องนัก หลุมศพหลุมใหม่ก็ถูกสร้างขึ้นในคืนเดียว ป้ายหินเหนือหลุมศพไม่มีตัวอักษรใดสลักไว้ มองแล้วก็อาจจะคิดว่า ร่างที่นอนอยู่ข้างใต้คงเป็นผู้ที่ไม่มีใครรู้จัก ไร้ญาติสนิทมิตรสหาย ถ้าไม่มีหญิงสาวสองคนที่นั่งเผากระดาษเงินกระดาษทองอยู่ด้านหน้าหลุม เหลียนเชี่ยวเผากระดาษเงินพางสะอื้น ไปจือ ชาตินี้อย่างไรเราก็เคยเป็นพี่น้องกัน ไปเกิดใหม่ในที่ที่สบายกว่านี้นะ ชาติหน้าอย่าได้เป็นบ่าวไพร่อีก อย่างที่เจ้าเคยพูดไว้ ต่อให้ต้องเกิดมาเป็นชาวนา ก็ยังนับว่ามีวาสนากว่าเป็นบ่าว อย่างไรเสีย ชะตาชีวิตก็ยังอยู่ในมือของตน โลจูเองแม้จะโกรธเคืองที่ไปจื่อทรยศต่อเจียงรวน แต่นางก็เคยใช้ชีวิตร่วมเป็นร่วมตายกับไปจื่อมานาน เคยพบหน้ากันทุกเช้าค่ำ ไปจื่อมีนิสัยอ่อนโยน เป็นเหมือนดั่งพี่ใหญ่ที่คอยดูแลนางมาตลอด ครั้นนึกถึงเรื่องเหล่านี้ โลจูก็ตาแดงขึ้นบ้าง น้ำเสียงเริ่มสั่นเครือ พี่ไปจือ หากชาติหน้ามีจริง ตอนที่พบกันอีกครั้ง ก็หวังว่าข้าจะได้มีวาสนา เป็นพี่น้องกับพี่อีกนะ ทั้งสองรู้สึกสะเทือนใจยิ่งนัก หลังจากเผากระดาษหมดแล้ว ก็เดินกลับมายังจวนอ๋อง จิ่นเอ้อเห็นโล่จูหน้าตาโศกเศร้า จึงยื่นผ้าเช็ดหน้าให้พางปอบ อย่าร้องไห้เลย ใบหน้าเจ้ายามน้ำตาริน ดูน่าเกลียดเหลือจะกล่าว ทว่าวันนี้โล่จูกลับไม่มีอารมณ์จะต่อปากต่อคำกับเขา นางเอาแต่ก้มหน้าและไม่รับผ้าเช็ดหน้า จิ่นเอ้อเห็นเป็นเช่นนั้น จึงเดินเข้าไปยืนขวางอย่างลังเล เขายัดเยียดผ้าเช็ดหน้าใส่มืออีกฝ่าย โล่จูพลันเงยหน้าขึ้น จิ่นเอ้อจึงใช้หลังมือเช็ดน้ำตาบนหน้านวล พลางกล่าวไม่เต็มเสียงนัก น้ำตาจะท่วมหลังคาจวนอ๋องอยู่แล้ว ถ้าใครได้มาเห็น ต้องหัวเราะเยาะเจ้าสนุกแน่ โล่จูยืนนิ่ง ไม่ขยับ ทำทีคล้ายกำลังอดทนต่อบางสิ่ง จิ่นเอ้อมองนางด้วยสายตาเป็นกังวล แล้วผ่อนเสียงให้นุ่มลง เป็นอย่างไรบ้าง คำถามแสดงความห่วงใยนี้ โลจูก็อดทนต่อไปไม่ไหว โผตัวเข้าหาจินเอ้อแล้วซบหน้าอยู่กับอกองครักษ์หนุ่ม จากนั้นก็ร้องไห้เสียงดัง พลางสะอึกสะอื้นจนตัวโยน ชายหนุ่มถึงกับตะลึงงันทำตัวไม่ถูก ผ่านไปครู่หนึ่งก็ลูบหลังให้หญิงสาวอย่างปลอบโยน หลังจากเหลียนเชี่ยวกลับมาถึงจวน เจียงหร่วนก็พาเหลียนเชี่ยวกับเทียนจู่เข้าวังทันที เจียงหร่วนตรงไปที่ตำหนักฉือหนิง เพื่อเข้าเฝ้าไทเฮาอี้เต๋อ หลังจากบอกเล่าว่าช่วงที่หายไปเป็นเพราะตนเองล้มป่วย จึงพักรักษาตัวอยู่ภายในจวนอ๋อง บัดนี้แข็งแรงดีแล้ว ไทเฮาอี้เต๋อได้ฟังก็สบายใจขึ้น ทั้งสองร่วมรับประทานอาหารเที่ยง จากนั้นสนทนาเรื่องทั่วไปอีกครู่หนึ่ง ก็ถึงเวลาเอนหลังพักผ่อน เจียงหร่วนจึงขอตัวลากลับ ทว่านางมิได้ตรงออกจากวังในทันที เพราะคำกล่าวเมื่อคืนของเซียวเสาทำให้นางตัดสินใจไปพบเซียนเพ่ยที่ตำหนักหนานฮวา แม้ว่าเจียงหร่วนจะรู้ทุกเส้นทางในวังหลวงจากชีวิตก่อนแล้ว แต่วันนี้ถือเป็นการไปเยือนฝั่งทักษิณครั้งแรก จึงต้องเสแสร้งเดินหลงทางบ้างเล็กน้อย เพื่อมิให้เป็นที่ผิดสังเกต วันนี้เซียนเพ่ยมีวาสนาต่างจากเดิมมากนัก เขาได้รับความเอ็นดูอย่างยิ่งจากผู้เป็นบิดา ความเมตตานี้เป็นเสมือนดาบสองคมสำหรับองค์ชายที่เคยเป็นม้านอกสายตาของทุกคนมาก่อน เจียงหร่วนรู้ดี ปลายดาบนับไม่ถ้วนกำลังเพ่งเล็งเซียนเพ่ย ในขณะเดียวกัน ความโปรดปรานของฝ่าบาทก็เป็นดั่งยันคุ้มภัยที่แข็งแกร่งที่สุด ขอเพียงมียันคุ้มภัยนี้ ภยันอันตรายใดๆ ก็มิอาจกล้าไกลเซียนเพ่ยได้ เพราะฉะนั้นการลอบติดต่อระหว่างนางกับเซียนเพ่ยจึงจำต้องระมัดระวังให้รอบคอบ นางต้องไม่ประมาทจนอาจเป็นเหตุให้ฮ่องเต้นึกระแวงเซียนเพ่ยได้ ยิ่งนางเข้าใกล้ตำหนักหนานฮวามากเท่าใด ใจก็ยิ่งเต้นรัวยิ่งขึ้นเท่านั้น เทียนจูกับเหลียนเชี่ยวที่ติดตามมาต่างรับรู้ถึงความผิดปกติของเจียงหรวน เทียนจูเร่งฝีเท้าจนไปหยุดอยู่ด้านหลัง พลางเอ่ยถาม ฮูหยินน้อย มีสิ่งใดผิดปกติหรือเจ้าคะ เจียงหรวนพลันคืนสติ แล้วส่ายหน้าตอบ ไม่มี จนกระทั่งมาถึงประตูสวนฝั่งทักษิณ ขันทีน้อยที่เฝ้าประตู เห็นนางเดินมาแต่ไกล ก็รีบโค้งตัวคำนับทันที คารวะจิ่นอิงอ๋องเฟย นางกำนัลหน้าตาจิ้มลิ้มผู้หนึ่งรีบร้อนก้าวออกมา นางมองเจียงหรวนสลับกับเทียนจู จากนั้นก็แย้มยิ้ม หม่อมฉันชื่อหมิงเย่ เป็นคนสนิทขององค์ชาย13 องค์ชายทรงมอบหมายให้หม่อมฉันมาคอยต้อนรับเพคะ สายตาของหมิงเย่ที่มองเทียนจูนั้น เจียงหร่วนสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ตอนแรกก็งุนงง จากนั้นก็เข้าใจ ความเข้าใจแฝงไว้ด้วยความรู้สึกเหลือเชื่อยิ่งนัก การที่หมิงเย่รู้จักกับเทียนจูย่อมหมายความว่าทั้งสองเคยทำงานร่วมกันในหน่วยองครักษ์จินอีเว่ย แล้วเหตุใดเซียวเสาจึงส่งคนของตนมาอยู่ข้างกายเซวียนเพ่ย เขาคิดจะทำสิ่งใดกัน นางเก็บสีหน้าสงสัยของตน แล้วเดินตามหมิงเย่เข้าสวนฝั่งทักษิณไป พอเดินผ่านตำหนักด้านหน้าก็ต้องตกใจกับการตกแต่งภายในที่งดงามตระการตา สิ่งเหล่านี้บอกเป็นนัยว่าบัดนี้เซวียนเพ่ยนั่งอยู่กลางดวงใจของฮ่องเต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภาพที่เห็นทำให้เจียงหร่วนรู้สึกโล่งใจอย่างประหลาด อย่างน้อยลูกรักของนางก็ไม่ต้องตายอย่างอเนจอนาถอีกแล้ว หมิงเย่หยุดอยู่หน้าเรือนอักษร องค์ชายรอจินอิงอ๋องเฟยอยู่ในเรือนอักษรเพคะ พูดจบก็ถอยหลังหนึ่งก้าวส่งสัญญาณให้เจียงหร่วนเข้าไปเพียงผู้เดียว เหลียนเชี่ยวเห็นดังนั้นก็มีสีหน้าตื่นตระหนก นางกลัวว่าคุณหนูจะต้องกลผู้อื่นอีก จึงก้าวเท้าหมายจะตามเข้าไปด้วย แต่เทียนจูกลับคว้าแขนนางไว้ แล้วส่ายหน้า ผิดกับเหลียนเชี่ยว เจียงหร่วนกลับผลักประตูเปิดเข้าไป โดยไม่ลังเล ในเรือนอักษรนั้นมืดสลัว ม่านไหมถูกดึงลงทุกด้าน เจียงหร่วนเดินไปยังโต๊ะหนังสือตัวใหญ่ ด้านหลังโต๊ะมีหนุ่มน้อยผู้หนึ่ง ในมือถือพู่กันกำลังเขียนบางอย่าง ด้วยท่าทางเอาจริงเอาจัง เจียงหร่วนค่อยๆก้าวเข้าไปหาเขา หนุ่มน้อยยังคงก้มหน้าก้มตาเขียน ท่าที่จับพู่กันดูคุ้นตาอย่างประหลาด เจียงหร่วนจ้องมองใบหน้าเล็กๆ เห็นจมูกโด่งรั้น รับกับริมฝีปากจิ้มลิ้มแดงระเรื่อ ก็รู้สึกว่าความคิดถึงจุกแน่นอยู่เต็มอก เพ่ยเอ๋อลูกแม่ เด็กหนุ่มตรงหน้ามีใบหน้าผุดผาดขาวผ่อง ดุจหยกสลัก เจียงหร่วนชำเลืองมองข้อความที่เขากำลังเขียนบนกระดาษ แต่แสงในห้องสลัวเกินไป จึงมองเห็นไม่ชัดเจน นางต้องเพ่งมองอยู่เป็นนานกว่าจะอ่านลายมือนั้นออก เมื่ออ่านออก นางก็ถึงกับสะดุ้งในใจ อักษรทั้งสี่นั้นแบ่งเป็นสองชื่อ ชื่อหนึ่งคือเจียงหร่วน อีกชื่อคือเซวียนเพ่ย เจียงหร่วนรู้สึกราวกับว่าถูกสายฟ้าฟาดลงมากลางศีรษะ ได้แต่ยืนนิ่งงันอยู่เช่นนั้น ในสมองเต็มไปด้วยภาพของเด็กน้อย ในชุดเก่าไม่สมฐานะ ซึ่งกำลังถือพู่กัน แล้วเอ่ยปากออดอ้อน ท่านแม่ดูสิ เพ่ยเอ๋อเขียนชื่อตัวเองกับชื่อท่านแม่ได้แล้ว ยามนี้บนกระดาษขาวยังคงเป็นสองชื่อไม่เปลี่ยน ชื่อเดิมรอยตวัดของตัวอักษรก็ดังเดิมทว่าผู้ที่เขียนอยู่กลับมิได้สวมอาภรณ์เก่าปอนดังเดิมอีกแล้ว เขาเติบโตขึ้น แปลกตาขึ้น และห่างไกลเกินจะเรียกขานแม่ลูกกับนางอีกต่อไปแล้ว เจียงหรวนลอบกลืนน้ำลาย ภาพเบื้องหน้าพันทับซ้อนกันกับภาพในความทรงจำ หญิงสาวแยกไม่ออกว่าภาพที่ตนมองเห็นอยู่นี้เป็นความฝันหรือความจริงกันแน่ เสวียนเพ่ยวางพู่กันในมือลง เขากระพริบตาแล้วเงยหน้าขึ้นส่งยิ้มออดอ้อน ท่านแม่ ลายมือข้าก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ เจียงหรวนสูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ ใบหน้าขาวซีด ความรู้สึกทั้งหมดคล้ายคนกำลังขาดอากาศหายใจ นางเผลอก้าวถอยหลัง แล้วเอ่ยตะกุกตะกาก องค์ชาย13ทรงกล่าวถึงเรื่องใดกัน หม่อมฉันไม่รู้เรื่อง ท่านแม่ ชื่อของข้าคือเพ่ยเอ๋อมิใช่องค์ชาย13เจียงหรวนรู้สึกตกตะลึง จนตัวแข็งค้าง ในหัวขาวโพลนคิดสิ่งใดไม่ออก จ้องมองหนุ่มน้อยใบหน้าจิ้มลิ้มเบื้องหน้า ด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ ทั้งที่เขามีหน้าตาแบบเดียวกับเพ่ยเอ๋อของนาง ทว่ารอยยิ้มนั้นกลับแฝงความในลึกซึ้ง เป็นรอยยิ้มที่เฉลียวฉลาดมากเล่ห์มิใช่เด็กน้อยไร้เดียงสา ผู้บริสุทธิ์สะอาดใสอีกต่อไป ไม่ต้องบอกก็รู้ หนุ่มน้อยตรงหน้า ทรงปัญญากว่าเพ่ยเอ๋อของนาง อย่างเทียบกันมิได้ หนุ่มน้อยส่งรอยยิ้มเศร้าสร้อยให้นาง ที่ผ่านมาเราสองแม่ลูกถูกผู้อื่นทำร้าย จนต้องสิ้นใจตายอย่างอนาถ มิคาดว่าจะมีวาสนาได้พบหน้ากันอีกครั้ง ในเมื่อฟ้าให้โอกาสเราแล้ว เหตุใดท่านจึงไม่ให้โอกาสข้าได้เรียกท่านว่าแม่อีกครั้งเล่า ทุกคำพูดของเขาล้วนกระแทกลงกลางใจของเจียงรวนไม่ต่างจากค้อนหนักอึ้ง แน่นอนไม่มีใครล่วงรู้ความลับนี้ของนาง เขาคือเพ่ยเอ๋อคนเดิมจริงๆ เขาไม่ได้โกหก เจียงหรวนไม่รู้ว่าใจตนนั้นรู้สึกยินดีหรือขมขื่น ยินดีที่ได้เจอเพ่ยเอ๋อลูกรัก ขมขื่นที่รับรู้ว่าอีกฝ่ายยังจดจำทุกอย่างได้ แล้วความโหดร้ายคาก่อนจะตามหลอกหลอนเป็นฝันร้ายของเขาเหมือนนางหรือไม่ นางยื่นมือออกไปหมายสัมผัสใบหน้าหนุ่มน้อย แต่กลับหยุดชะงัก ในใจนางบังเกิดความรู้สึกหวาดระแวง เจ้า ใช่เพ่ยเอ๋อจริงหรือ ท่านแม่จำได้หรือไม่ ท่านเคยสอนเพ่ยเอ๋อคัดชื่อตัวเองต่อจากชื่อของท่าน เราสองแม่ลูกหวังเพียงว่าหากชื่อของเราถูกเขียนไว้ติดกัน เราสองจะไม่มีวันแยกจาก ยามนี้ข้าทำได้แล้ว ท่านดูสิ ลายมือไม่เลวเลยใช่หรือไม่ ต่อจากนี้เราจะไม่แยกจากกันอีกแล้วนะ ท่านแม่ เซวียนเพ่ยยิ้มทั้งน้ำตา พานเจียงหรวนก้าวเข้าไปโอบกอดเซวียนเพ่ยไว้ในอ้อมอก ไม่ผิด เจ้าก็คือเขา เพ่ยเอ๋อของแม่ เหตุใดข้าจึงมองไม่ออกนะ ในเมื่อข้าย้อนกลับมาได้ เจ้าก็อาจทำได้เหมือนกัน เพ่ยเอ๋อ ต้องโทษที่แม่ไม่ดีเอง แม่ควรมาหาเจ้าให้เร็วกว่านี้ ต้องอาศัยอยู่ในวังตามลำพัง เจ้าคงกลัวมากสินะ เสียงนางสั่นเครือด้วยความรู้สึกตื้นตัน ไม่ว่าเมื่อใดก้อนหินที่โง่เขลาแข็งกระด้างเช่นนาง ก็มีเพียงเพ่ยเอ๋อที่เป็นความอ่อนโยนหนึ่งเดียวในจิตใจ การพบเห็นเขาคนเดิมอีกครั้ง ช่วยดึงความรู้สึกของผู้เป็นแม่ให้ฟื้นคืน ข้าไม่กลัวเลย เซวียนเพ่ยตอบนางเสียงเบา ข้าใช้ชีวิตในวังได้เป็นอย่างดี ข้ารู้ว่าจะปกป้องตัวเองได้อย่างไร ท่านแม่ไม่ต้องห่วง เจียงหรวนค่อยๆคลายมือออก ดึงตัวเซวียนเพ่ยนั่งลงที่เก้าอี้ เพ่ยเอ๋อ สุดท้ายแล้ว เพราะเหตุใดเจ้าจึงโดนจับ เซวียนเพ่ยได้ยินคำถามนี้ ก็กัดริมฝีปากแน่น พอพูดถึงเรื่องสะเทือนใจ ความทรงจำโหดร้ายที่ถูกปิดตายก็พลันพรั่งพรูออกมา เขานิ่งไปนานกว่าจะเอ่ยวาจาได้ ตอนนั้น ท่านแม่ให้พี่ไปจื่อพาข้าหนีออกไปทางลับ แต่ไปได้เพียงครึ่งทาง ก็มีคนพุ่งเข้ามาจับเราทั้งคู่ พี่ไปจื่อถูกฆ่าตาย ส่วนข้าถูกจับตัวไป จากนั้น เซียนเพ่ยหลับตาลง จากนั้นก็อย่างที่เราสองต่างรู้ดี ท่านแม่ถูกตีจนตาย ส่วนข้าก็ ไม่ต้องพูดแล้ว เจียงหรวนกอดเขาไว้ในอ้อมอกอีกครั้ง สูดลมหายใจเข้าลึก แม่โง่เขลาจึงปกป้องเจ้าไม่ได้ แม่ผิดต่อเจ้านัก มันไม่ใช่ความผิดของท่านแม่เลย เซียนเพ่ยเอ่ยแย้ง ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นแผนร้ายของเซียนหลี หากไม่มีเขา ท่านแม่จะถูกใส่ความจนมีจุดจบเช่นนั้นได้อย่างไร ครั้งนี้สวรรค์ให้โอกาสข้าได้กลับมาอีกหน ไม่ว่าอย่างไร ข้าจะต้องกำจัดเซียนหลีให้ได้ ดวงตาของหนุ่มน้อยวาววับอย่างน่ากลัว เจียงหรวนมองเขา ในใจพลันรู้สึกอาลัยเด็กน้อย ผู้ไร้เดียงสาคนเดิมเหลือเกิน เซียนเพ่ยก็คงเป็นเช่นนาง ถือกำเนิดใหม่ พร้อมกับความแค้นคับอก เพ่ยเอ๋อบอกแม่มาตามตรง ตอนนี้เจ้าทำสิ่งใดลงไปแล้วบ้าง หลายปีมานี้ เจ้าใช้ชีวิตอย่างไร ทำสิ่งใดไปแล้วหรือ เซียนเพ่ยหัวเราะดังลั่น ลูกจะทำสิ่งใดได้ เพียงแค่แกล้งโง่ทำเซ่อเพื่อรักษาชีวิตของตนก็เท่านั้น เจียงหรวนลูบศีรษะเขาเบาๆ ดีแล้ว เจ้าฉลาดมาก จงใช้ความเป็นเด็กของเจ้าให้เป็นประโยชน์ เร้นกายแล้วเฝ้ารอ จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม จึงค่อยเติบโต แต่เวลาที่เหมาะสม มันก็มาช้าเหลือเกิน เซียนเพ่ยไหวไหล่ ข้าจะมัวแต่รักษาชีวิตอย่างเดียวไม่ได้ ข้ายังต้องแก้แค้นให้ตนเองและท่านแม่ องค์ชายแปดหมายมาจะได้นั่งราชบัลลังก์ ข้ารู้ดี หลายปีมานี้ ตัวข้าเองก็ซุ่มชุบเลี้ยงหมากบนกระดานไว้ อย่างลับๆอยู่หลายตัว บ้างก็เป็นคนในราชสำนัก บ้างก็ไม่ใช่ แม้ว่าคนขององค์ชายแปดจะมากกว่า แต่คนของข้าในเวลานี้ก็ไม่ด้อยไปกว่ากัน การที่เราจะต่อกรกับเขา ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป เอ่ยมาถึงตรงนี้ เซียนเพ่ยก็ส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ให้เจียงรวน การที่องค์ชายแปดจะขึ้นนั่งบัลลังก์ได้ ระหว่างทางล้วนต้องใช้เงินทองจำนวนมาก มาช่วยปูทางและค้ำจุน ทว่าเส้นเลือดหลักของเขาอยู่ในกำมือของข้า เวลานี้กำลังฝั่งเราก็นับว่าสูสี เจียงหรวนได้ยินเช่นนี้ก็พลันกระจ่างแจ้ง เช่นนี้เองเซียนเพ่ยถึงดูมั่นอกมั่นใจยิ่งนัก คราก่อนนั้นเซียนหลีประหนึ่งปลาได้น้ำทำการใดล้วนสำเร็จลุล่วงไปเสียหมด แต่ยามนี้ทุกอย่างไม่ง่ายดายดังเดิม เคราะห์ซ้ำกรรมเก่าทำให้เขาต้องพบเจอกับขวากหนามมาโดยตลอด หนามแหลมคมที่สุดก็หนีไม่พ้นเซียนเพ่ยกับนาง เจ้าหนี้บัญชีแค้นใหญ่หลวงของเขา นับว่าสวรรค์มีตา ฟ้ามีใจเสียจริง เจียงหรวนอดไม่ไหวหัวเราะออกมา เพ่ยเอ๋อ เจ้าริอาจเป็นคนมากเล่ห์เช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใดกัน ชีวิตก่อน ท่านแม่พยายามปกป้องข้าอย่างสุดกำลัง แต่ข้ากลับทำได้เพียงมองดูท่านถูกทารุณกรรมต่อหน้า โดยไม่อาจช่วยเหลือ เซียนเพ่ยฉายแววตาเย็นเยียบ ให้ความรู้สึกน่าขนลุกนัก แต่ชีวิตนี้ที่สวรรค์ให้มา ข้าจะเอาคืนมันทุกคนที่ทำร้ายเราแม่ลูก จะตามทวงหนี้ที่พวกมันติดค้างเรากลับมาให้หมด พวกมันทุกคนต้องชดใช้ เจียงหรวนจ้องมองเซียนเพ่ยอย่างครุ่นคิด หนุ่มน้อยผู้นี้ทั้งที่ใบหน้ายังไร้เดียงสาทว่าแววตาและน้ำเสียงที่ดุดันนั้นฟังดูขึงขังจริงจังจนน่าเกรงขาม แม้ว่าเขาจะยังคงเป็นเพ่ยเอ๋อแต่ก็ไม่ใช่บุตรชายคนเดิมของนางอีกต่อไปแล้ว เพ่ยเอ๋อ เจ้าโตขึ้น เจียงหรวนกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ท่านแม่ เวลานี้ข้าอยู่ในวัยที่สามารถครองบัลลังก์ได้แล้ว เซียนเพ่ยกระพริบตาล้อเลียน ท่านจะมองข้าด้วยสายตาที่ใช้มองเด็กน้อยไม่ได้อีกแล้วนะ เขาสบตาเจียงรวน จากนั้นก็หัวเราะร่าเริง คิดไปคิดมา ตัวท่านแม่เองก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมายาวนานเช่นกัน แม้ว่าท่านจะยังงดงามดุจเดิม แต่หากนับรวมอายุของทั้งสองชีวิต ก็นับว่ามากอยู่ ถ้าท่านอ๋องเซียวรู้ว่าภริยาตนมีอายุมากกว่าเขาถึงเพียงนี้ จะโกรธจนคลุ้มคลั่งหรือเปล่าหนอ เจียงหรวนทั้งโมโหทั้งขบขัน นางใช้นิ้วจิ้มหน้าผากเซียนเพ่ยพางหัวเราะ พูดจาเหลวไหล เซียนเพ่ยดึงมือเจียงหรวนมากุมไว้ เดิมทีข้าไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับท่าน คิดเพียงว่างานวิวาห์ของท่านนั้นช่างไม่เหมาะสม แต่พอใคร่ครวญทบทวนให้ดี ผู้ที่จะต่อกรกับองค์ชายแปดได้ เหมือนจะมีเพียงเขาเท่านั้น ก็ช่างเถิด ถือว่าเขาได้กำไรไป เจียงหรวนลูบหัวเด็กหนุ่ม อย่าทำตัวเป็นตาเฒ่าขี้บ่นสิ ก็ข้าเป็นห่วงท่านมาก ระยะนี้องค์ชายแปดไม่มีความเคลื่อนไหวใด ส่วนพวกเรากลับถูกจับจ้องจากที่ลับ ท่านแม่ ท่านต้องระวังให้จงหนักด้วย เจ้าไม่ต้องเป็นกังวลแทนข้าหรอก เจียงหรวนส่ายหน้า จวนอ๋องจิ่นอิง ไม่ใช่ที่ที่ใครจะเข้าออกได้ง่ายๆ ข้าเป็นห่วงเจ้ามากกว่า ในวังมีอันตรายแฝงอยู่ทุกฝีก้าว อีกทั้งยามนี้ เจ้าเองก็ได้รับความโปรดปรานจากฝ่าบาทอย่างที่สุด ย่อมต้องมีคนคอยจับจ้องจากที่ลับ รอคอยเวลาและโอกาสเพื่อลงมือกับเจ้า เพ่ยเอ๋อ จำไว้นะ อย่าได้ปะทะกับพวกเขาซึ่งหน้าเป็นเด็ดขาด มีเรื่องใดก็จงสั่งให้คนมาบอกกล่าวข้าที่จวนอ๋องทันที กลับไปถึงจวนข้าจะให้คนของเรามาคอยคุ้มครองเจ้าอีกชุดหนึ่ง
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ